สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เพจบัญชี้บัญชีนะคะ พี่เก๋ก็จะพามาเยี่ยมชมนะคะ วิทยาลัยชุมชนแสงตะวันนะคะ เอ้ย วิชาลัยชุมชนแสงตะวันนะคะ ของศูนย์การเรียนรู้ส่งเสริมวิชาชีพ วัดไก่เตี้ยอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ ของกลุ่มแม่บ้าน แสงตะวันนะคะ ซึ่ง ที่นี่ก็จะมีการทำเสื้อผ้านะคะ จาก ใยกล้วยนะคะ จากใยกล้วยเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วเม้นมาทักทายกันได้นะคะ อยากทราบอะไร พิมพ์คำถามมาได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ ตรงนี้จะย้อนแสงนิดนึงนะคะ ตรงนี้พี่กำลังทำอะไรคะ
อ๋อนี่กำลังเดินได้ค่ะ
เดินได้นะคะ ก็คือเอา นี่นะคะ อันนี้จะเป็น ใยกล้วยของเรานะคะ ก็จะเอามาพันๆนะคะ เพื่อที่จะเอาไปทำเป็น
เอาไปทำเป็นเส้นยืนค่ะ
ไปทำเป็นเส้นอะไรนะคะพี่
เส้นยืนค่ะ
เส้นยืนนะคะ เส้นยืนแล้วมีเส้นนั่งด้วยไหมคะ เส้นยืนอย่างเดียวหรือมีเส้นนั่งด้วยคะ
อ๋อมีแต่เส้นยืน
<laughs> ใช้มุกพี่งงเลย <laughs> ก็คือปกติเรา มันก็จะเป็นแบบเอาไปทำเป็นด้ายใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เวลาเราย้อมสีเราย้อมตอนไหนคะพี่
อ๋อ ยอ
ย้อมตอนไหนคะ
มัวแต่เขา ก็พูดไปสิ
เดี๋ยวนะคะ พอดีว่าตื่นกล้องนิดนึงนะคะ
เอามาดูพอ
เวลาย้อมตอนไหนคะพี่ คะพี่เก๋
ค่ะแค่นี้ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่เก๋นะคะจากกลุ่มแม่บ้านแสงตะวันนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ประธานกลุ่ม
วันนี้อยากทราบเรื่องอะไรคะ
เรามีใยกล้วยแล้วใช่ไหมคะพี่ทีนี้
ค่ะ
เราจะย้อมสีตอนไหนอะคะ
อ๋อคือขั้นตอนแรกเนี่ยค่ะเราก็จะให้ คนเอาใยกล้วยนะคะแยกจากกาบกล้วยมาเป็นเส้นใยกล้วยก่อนนะคะแล้วจากกระบวนการได้เส้นใยกล้วยแล้วเราก็ส่งให้มหาวิทยาลัยนะคะใช้นวัตกรรมในการทำเป็นเส้นด้ายออกมาให้เรานะคะพอเป็นเส้นด้ายแล้วเราก็จะมาทำเส้นด้ายยืนนะคะแล้วก็การย้อมสีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้สีอะไรถ้าสีธรรมชาติก็ไม่ต้องย้อมแต่ถ้าเราจะใช้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
สีที่เป็นสีอะค่ะก็ได้จากสิ่งรอบตัวเราค่ะ
ค่ะ
จากใบไม้จากเปลือกไม้ค่ะหรือไม่บางครั้งอาจจะใช้เป็นสีวิทยาศาสตร์นะคะถ้าเกิดคนที่ชอบสีสดใสอะค่ะก็ต้องใช้สีวิทยาศาสตร์
อืม อ๋อ อ๋อ ค่ะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นสีธรรมชาติเลยใช่ไหมคะ
ได้ทุกกลุ่มลูกค้าค่ะแล้วแต่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อได้ทุกกลุ่มลูกค้าเลยนะคะแล้วแต่ลูกค้า request นะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราก็จะปฏิเสธความเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ได้นะคะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ
อ๋อเยี่ยมมากเลยนะคะ อ๋อ ค่ะ
ดีค่ะดีทุกอย่างค่ะ
ได้ค่ะ
ศิลปะสวยหมดค่ะทั้งวิทยาศาสตร์แล้วก็ธรรมชาติ
ค่ะ อ๋อค่ะดีดีค่ะพี่เก๋คือชื่อเก๋เหมือนกันนะคะคนชื่อเก๋ก็มักจะหน้าตาดีนะคะ <laughs> ขอบคุณพี่เก๋มากค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวพาเยี่ยมชมต่อนะคะตรงนี้ก็คือเป็นการ สานเอ้ยเขาเรียกอะไรอะจัก
ทอผ้า
ทอ
ทอแล้วนะคะ
ทอแล้วค่ะ เป็นผืนผ้าแล้วค่ะ
อ๋อทอเป็นผืนแล้ว
อันนี้เรียกว่าลายอะไรคะ
ทอเป็น อันนี้ลายราชวัตรค่ะ
ลายเกล็ดเต่าค่ะ
เกล็ดเต่าเหรอค่ะ
อ๋อลายเกล็ดเต่า
ลอง
ลายเกล็ดเต่าก็จะเป็น
ค่ะ
ใช
สีม่วงกับสีเหลืองใช่ไหมคะ
่ค่ะ ค่ะ
ค่ะลายเกล็ดเต่าเราก็จะคั่นนะคะคั่นอันนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวดูใกล้ๆนะคะ
เป็นลายที่สมเด็จ พระเทพท่านทรงโปรดนะคะเป็นลายเกล็ดเต่า
อืมสมเด็จพระเทพ
ค่ะ
โหแบบ ปกติเวลาเราทอยาวประมาณกี่เมตรคะ
ก็แล้วแต่ค่ะและมัน ไม่ได้กำหนดค่ะว่ายาวกี่เมตรค่ะคือกี่หนึ่งเราก็จะทำหลายสีนะคะเราจะไม่ได้ทำสีเดียวทั้งหมดม้วนผ้าเนี่ยค่ะที่น้องเขากำลังเดินเนี่ยค่ะเราจะนำมาใส่หัวม้วนแบบนี้นะคะค่ะอันนี้คือเราใส่ได้สองสีแต่อันนี้ที่น้องเขากำลังทำอยู่เนี่ยสีเดียวค่ะก็จะมาเป็นประมาณนี้
ค่ะ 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 อ๋อเดี๋ยวเราตามมาดูข้างในอีกนะอ๋อนี่จะเป็นสีพื้น
เดียวค่ะสีพื้นนะคะ
โอ้ยสวยนะคะเนี่ย
แล้วพอเราอยากได้สีสันอะไรอะค่ะเราก็ใช้สีที่เราย้อมแล้วค่ะนำมาทำ
อืม
แบบนี้ค่ะ
อ๋อ
มันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เรา
ก็คือเราก็จะเอาแบบมาสอดสอดใช่ไหมคะพี่
ใช่พุ่งค่ะเขาเรียกได้พุ่งใช่ค่ะ
อ๋อพุ่งได้พุ่ง <laughs> อ๋อ
เดี๋ยวพี่จะสาธิตให้ดูนะแป๊บนึง
นี่นะคะ ได้ไหมคะพี่ อืมสุดยอดเลยอ่ะ
ค่ะ หลบหลบ
ค่ะ อ๋อเป็นเก้าอี้นั่ง
ค่ะมันจะเป็นเก้าอี้นั่งไปในตัว ที่รบกวนหยิบได้ในนั้นให้พี่นิดนึง
นี่เหรอคะ
โอเค
อันนี้คือสีอะไรคะ
อันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะเป็นสีที่เรามันจะเป็นน้ำตาลอ่อนนะคะเป็นสีที่เราย้อมจากใบบัวหลวงนะคะ
สีน้ำตาล อ
มาเป็นสีตัวนี้
ืมใช้
ใช้
ใยกล้วยแล้วก็ใบบัวหลวงนะคะ อ๋อมันพุ่งอย่างนี้นี่เอง
เราก็จะได้สีตามที่เราต้องการ
โอ้สุดยอดมากเลยค่ะ โอ้โห อืม เรารู้แล้วเดี๋ยววันหลังเรามาออกกำลังกายที่นี่
ได้เลยค่ะ นอกจากออกกำลังกายแล้วเราก็จะมีสมาธินะคะ การทำนะคะเพราะว่า
อืม อุ้ยหล่น
เนี่ย ประมาณนี้ค่ะ
อันนี้ค่ะพี่ หยิบทางไหนอ่ะ
สีนู้นก็จะเป็นสีเขียวนะคะลองดูที่กี่นู้นนะ
อ๋อ
สีเขียว
โหมี1 2 3 4 5 6 6 กี่นะคะ โอ้นี่ก็เป็นสีเขียวนะคะ สุดยอดมากเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้
นี่ลายอะไรอ่ะอ๋อเป็น ลายขาวกับเขียวนะคะ
ค่ะ
อ๋อก็คือในหนึ่งอันก็คือมีสองลายเหรอคะ
ค่ะอันนี้เราจะเดินไว้เป็นลักษณะนี้ค่ะอันนี้คือการสร้างลายของเรานะคะในนี้เราจะใช้เป็นลายกับพื้นนะคะเวลาคนที่ซื้อผ้าเราไปตัดเย็บอะค่ะเขาก็จะมีทั้งผ้าพื้นผ้าลายในการที่จะมาประกอบการตัดเย็บ
อืม อืม Mix and match
โดยที่เขาไม่ต้องไปวิ่งหาผ้าอื่นค่ะบางทีผ้าชนิดอื่นนะคะเวลามาตัดต่อกันนะคะ
ซื้อหลายผืน อ๋อ ค่ะ
เส้นใยไม่เหมือนกันก็จะทำให้ผ้าไม่สวยนะคะของเราเลยมีลักษณะพิเศษคือไม่ต้องไปหาแล้วค่ะเราเตรียมไว้ให้เสร็จค่ะ
อ๋อ อืม อ๋อได้ค่ะ
และที่สำคัญคือสามารถสั่งสีและลายได้ตามที่คุณต้องการนะคะ
อืม ได้เลยนะคะ ส่วนอันโน้น
เป็นสีเทา สีนี้จะเป็นสีเทา
อ๋อสีเทา
เนี่ยค่ะ
ทำเป็นผ้าคลุมไหล่ก็ได้นะ
ได้ค่ะแต่อันนี้เราจะในแนวก็คือตัวนี้จะเป็นสูทนะคะ
อ๋อจะทำเป็นสูท
เป็นสูทใช่ค่ะสูทเทาขาวค่ะ
อื
เป็นออเดอร์ลูกค้าสั่ง
ม
ซึ่งเราก็สามารถทำได้ทั้งพื้นและลายเหมือนกัน
โอ้ อ๋อ สมมุติว่าสั่งสูทอย่างเงี้ยค่ะอุ้ย การทอเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันใช้เวลากี่วันได้คะพี่
อ๋อ วันเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อวันเดียวก็เสร็จนะอ๋ออ๋อนึกว่าแบบต้องหลายวัน
เพราะแต่ ไม่ค่ะ คือของเราเราจะสามารถสั่งทำได้เลยอะค่ะ
อ๋อก็คือ
วันหนึ่งคนทอก็จะทอได้3 เมตร4 เมตร2 เมตรได้อยู่แล้วค่ะเพราะเสื้อตัวหนึ่งก็จะใช้ประมาณ3
อ๋อ
เมตรค่ะก็สามารถจบภายในวัน
ประมาณ 3 เมตรอ๋อหนึ่งวันต่อหนึ่งคนใช่ไหมคะ
ก็เสร็จ ต่อวันต่อหนึ่งคนใช่ค่ะ
อืมได้ค่ะ ก็สลับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วเม้นมาได้นะคะชอบไหมคะอยากได้ลายอะไรบ้าง นะคะ
ม้วนม้วนม้วนทีละหลัก
นะคะก็วันนี้เราก็พอหอมปากหอมคอแค่นี้ก่อนนะคะ ก็จะมีลายสวยๆนะคะคือถ้าแบบอุ๊ยเราอยากได้ออเดอร์ด่วนนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ของกลุ่มแม่บ้าน แสงตะวันนะคะ ทอจากใยกล้วยนะคะก็ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาตินะคะค่ะวันนี้พี่เก๋ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อ๋อเดี๋ยวนิดนึงนะคะ นิดนึงนิดนึง นี่เดี๋ยวจะพามาดูอันนี้ค่ะ กระทงค่ะ กระทงทำจากฟางข้าว นะคะ กระทงทำจากฟางข้าว ซึ่งกลุ่มแม่บ้านก็จะมาทำ ขายอันละ 99 บาทนะคะ ก็เป็นการสมทบทุนให้กับวัดนะคะ ก็สามารถมากันได้นะคะ เอ๊ะนี่ชื่อวัดอะไรคะพี่ ชื่อวัดอะไรนะคะ อ๋อ วัดไก่เตี้ยนะคะ ก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้พี่เกดลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ